ดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม SALAPAO แคทเกมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Two Piece กันนั่นเอง วันนี้จะมาทำอะไรก็จะมาสอนนะวิธีฟาร์มเอา รูบี้นะครับ แล้วก็วิธีฟาร์มเงิน เดี๋ยวขอตัวเข้า map แป๊บ โอเค ตอนนี้ก็เข้า map ได้แล้วมั้งโอเคนะวิธีฟาร์มนะครับให้ได้ถึง 1,000 รูบี้ไวๆนะครับ ให้ทำเหมือนผมนะ ก็เอาผลทรายนะครับ ในการฟาร์ม ซึ่งเราจะฟาร์มอยู่ 2 เกาะนะแต่ว่านะเงื่อนไขในการฟาร์มนะก็คือต้องมีผลทรายเวลต้องถึง 100 นะครับ ถึงจะมาฟาร์มเยติได้ทำไมเวลต้อง 100 ก็เพื่ออัพนะค่า status ก็คือเลือด 50 ผล 50 นะซึ่งผลทรายมันดีไง นี่ดูนี่นะปล่อยทอร์นาโดไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยท่าทรายดูดนะต้องจับจังหวะให้ถูกด้วยนะครับ ใครที่ใช้ auto click นะครับทำตามผมได้นะ ถึงเวลพันเร็วมากเดี๋ยวผมออกไปใช้ auto click แล้วก็มาสาธิตให้ดูก็แล้วกันส่วนของ auto click นะผมใช้แอปนี้เลย โอเค คนที่ใช้ auto click นะครับทำตามผมได้เลยนะ หรือว่าแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ ให้มันจมดินไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เอาปุ่มสองปุ่มนี้มาครับ แต่ว่าต้องปิด auto click ใช้ skill ทอร์นาโดนะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็ทำเร็วๆแบบนี้ มันต้องจับจังหวะให้มันถูกนะครับ เพราะมันเกิดแล้วมันจะไม่ได้โจมตีเรานะ ประมาณนี้ โอเค งั้นเราก็ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวหน้าจอมันค้างนะ ตอนนี้เราก็ไปเกาะใหม่กันเลยดีกว่า การฟาร์มเกาะใหม่นะครับ โอเค การฟาร์มเกาะใหม่นะครับ ต้องมา set spawn point ที่นี่เลย เพราะว่าเกาะใหม่ไม่มีที่ spawn point นะ ให้เราแก็บโปะแล้วก็ dash ไปนะ วิธีการฟาร์มยังไงนะครับ สำหรับบอสเกาะใหม่นะ ก็ต้องมีผลทรายอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ต้องมี skill จุกด้วย ถ้าใครนี่แหละครับ ถ้าใคร lag แบบนี้นะครับ ก็จะหัวร้อนนิดนึงนะ วัดปกติจะเป็นโทรศัพท์คนที่กากนะ ผมก็กากเหมือนกัน จริงๆมันน่าจะไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับที่อัดคลิปนะ เพราะว่าพอผมอัดคลิปที่ไรมันก็จะแหลกประมาณนี้เลย ที่ไม่อัดคลิปละโอ้โห ลื่นชิป เดี๋ยวนะ ห้ามโดน skill แรกของมันนะ เนี่ย แหลกแบบนี้ คือสูตรของผมก็คือห้ามโดน skill แรกของมัน แล้วก็จุกไปเรื่อยๆครับได้ตัดคลิปบ่อย ทีหลังกล้องละอย่างลื่น ที่อัดคลิปแล้วโอ้โคตรแหลก นี่นะครับ ต้องบินสูงๆเข้าไว้ พอ skill แรกผ่านไปนะครับ skill 2ก็ไม่เป็นไรแล้ว เพราะว่า damage มันน้อยนะครับ แต่ว่าทอร์นาโดนี่ อย่าเข้าใกล้เลย นี่ครับ ถ้าใครกลัว skill ของมันนะ ให้กระโดดออกมาก่อนก็ได้นะ แล้วก็รอ skill คลื่นดาบของมัน เนี่ยพอคลื่นดาบมันมาให้คุณลงไว้ แล้วใช้ skill รัวๆเลย ย้ำนะครับให้ใช้ skill ทรายดูดนะ ไปแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ คุณตายคุณก็กลับมาใหม่ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว คนตายนะ นี่ ได้เวลเยอะนะครับ ได้ point stat เยอะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอฟาร์มนะครับ ให้ถึง6,000 รูบี้นะครับ แล้วก็ไปสุ่มผล god กันนะครับ รูบี้ตอนนี้ก็ถึง 6,000 แล้ว ตอนนี้ก็ไปสุ่ม โอเค ได้ยินว่าผลไฟเขาว่าแบบ noob ไม่ใช่เหรอ ก็สุ่มนะ โอ้โห ได้ผลไฟนะ ลองใช้ดูก็แล้วกัน ใช่ noob จริงๆ โอ้โห มีแค่2 skill กลับไปใช้ผลทรายดีกว่านะครับ โอเค กลับไปใช้ผลทรายดีกว่านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บาย